สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึง การโปรโมทเว็บไซต์นะครับ การโปรโมทเว็บไซต์นะครับ ก็คือ การนำเว็บไซต์ของเราเนี่ย ไปทำการ ประกาศในเว็บไซต์สาธารณะต่างๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดลูกค้าแบบจะหาเว็บไซต์เพื่อไป submit เว็บอย่างไรนะครับ ลูกค้าก็อาจจะพิมพ์คำว่า รายชื่อเว็บบอร์ดนะครับ หรือรายชื่อเว็บประกาศนะฮะ หรือจะพิมพ์คำว่าประกาศขายก็ได้นะครับ อย่างถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่าประกาศขายเนี่ย ก็จะแสดงชื่อเว็บไซต์ที่เราสามารถไป ลงประกาศขายสินค้าและบริการได้นะครับ แต่เกิดรู้สึกว่ามันน้อยจังมี ไม่พอนะครับก็ให้ใช้วิธีแบบนี้นะครับรวมรายชื่อเว็บประกาศนะครับรวมรายชื่อเว็บบอร์ดนะฮะ ซึ่งในการ โพสต์ประกาศขายเนี่ย เราก็ในเบื้องต้นเราอาจจะค่อยๆทำไปก็ได้นะครับให้มันดูเป็นธรรมชาติเช่นโพสต์วันละ 3-4 เว็บไซต์นะครับประมาณนั้น ค่อยๆทำไปนะครับ แต่ถ้าเกิด ลูกค้าไม่มีเวลาทำนะครับ ก็อาจจะมาใช้บริการ ให้ทาง Boxa Web เนี่ยเป็นผู้ Submit เว็บไซต์ให้ก็ได้นะครับ ก็ขอสรุปนะครับการ Submit เว็บไซต์เนี่ยก็เป็นอีก ช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับ ใช้โปรโมทเว็บไซต์นะครับซึ่งการโปรโมทเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีหลายช่องทางนะครับแต่ว่าช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่ เป็น พื้นฐานที่สุดนะครับเพราะว่า เราไม่ต้อง สร้างเนื้อหาสร้างคอนเทนต์ ที่ ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับก็เพียงแต่ เราเอาข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยไปโพสต์ประกาศในเว็บไซต์เหล่านี้นะครับ ซึ่งส่วนช่องทางอื่นๆก็อาจจะมีทำคลิปวิดีโอเขียนคอนเทนต์นะครับ ต่างๆเพื่อแบ่งปันในโลก โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางโปรโมทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางเราก็จะพยายาม นำเสนอไอเดียเพื่อไว้ให้ ลูกค้าดูเป็นไกด์เพื่อจะเอาไว้ใช้ในโปรโมทเว็บไซต์ของตัวเองนะครับขอบคุณฮะ